คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมนะอยู่กับเฮียเป็ดช่องแตกย้า วันนี้เราอยู่กับเกม Chilli Heat นะครับผม Megaways ไปรูปแบบเกมนี้ก็จะเวลาเข้า free spin มันก็จะเป็นเข้าโบนัสมันก็จะเป็นแบบรูปแบบ re-spin นะ มาผมวัดใจโดยการซื้อเหมือนเดิม นะฮะช่วงนี้จะเล่นแบบมาวัดใจวัดใจไปเลยนะฮะ ให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไปเลยนะ ว่าเราไม่กลัว ไม่กลัวเกรง ไม่เกรงกลัว ขยายช่องไปเด้ขยายเมกะเวไปเด้อย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยมาช่องเยอะช่องเยอะโอกาสแตกก็เยอะนะฮะ ช่องเยอะโอกาสแตกสูงมาก เฮ้ย ขยายเมกะเวอีกแล้ว โอ้ยรวมไป730เฮ้ย ผมมาพาแตกเลยวะเนี่ย ผมมาพาแตกวะเนี่ยเฮ้ย Chilli Heat Megaways เอาผมอีกแล้ว เอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเกลืออย่าเพิ่งเกลือ มาลงก่อนอีกสักถุงหนึ่งอีกสักถุงหนึ่ง740 740ว่ะย้ำป่ะ ย้ำที่700เลย ดีนะมันไม่แตกหมด อย่างน้อยมันก็แตก700มาท่านผู้ชมมา วัดกันอีกรอบหนึ่งครับ วัดใจกันไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่203 บาทนะ วัดใจไปเลยครับ ถ้าผมได้ฟีเจอร์สวยๆจะดีมาก เพิ่มช่องเมกะเวไป เยี่ยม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 เพิ่มช่องไป เอามันไม่เพิ่ม มันเพิ่มตังค์นี่ว่ะ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งเกลืออย่าเพิ่งเกลืออย่าเพิ่งเกลือ อย่าเพิ่งเอานาเกลือมาโอ้ อะไรวะ นี่ผมจะเล่นแบบว่า challenge ซื้อไปเรื่อยๆนะ เรียบร้อย ผมว่ามีหมดอีกอะมีหมดอีกอะ เฮ้ยแต่ bet 2 บาทก็แตกได้นะถ้าเมกะเวออกเยอะ นี่ขยายช่องแล้วผมมาก็ขยายช่องแล้วนะ ใจดีขยายช่องใจดีขยายช่อง แต่ช่องมาเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะแตกนะท่านผู้ชมเกมเนี้ย ถ้ามันไม่ลงมันไม่ให้ลงสักอย่างอะ จริงนะ ฟีเจอร์มาบ้างเถอะ ต้องให้ฟีเจอร์ข้างบนมาบ่อยๆ ถ้ามันไม่มาเลยยังไงก็เกลือท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยเกลือ จะเต็มช่องแล้วจะเต็มกราฟแล้วเพื่อนเฮ้ยคูณ2ว่ะคูณ2มาเพื่อนเรียบร้อย98 บาทอยู่ <laughs> ยังได้น้อยอยู่เลย มันอย่างน้อยมันต้องแตกเกิน200อ่ะ อายคูณ2มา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 โอเคโอเคโอเคได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ <laughs> ขยายช่องมาขยายช่องมาโอเคโอเคเพิ่มตังไป162 บาทเฮ้ยปลดล็อกเหรอ เอาแล้วผมปลดล็อกริวแรก ริวแรก ปลดล็อกมาได้ใช้งานแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเต็มช่องเต็มช่อง230เยี่ยม เยี่ยม very good very good เฮ้ยขอแตกพันได้ปะขอแตกหลักพัน ขอแตกหลักพันได้ปะโลภโลภแตกหลักพันมาแตกหลักพันมาอีหนู เบ็ด2 บาทก็แตกพันได้ ถ้ามันมีฟีเจอร์โผล่มานะกับถ้าถุงเงินมันลงอีกถุงหนึ่งโอ้โหกำไร30 บาท เฮ้ยต่อไปซื้อที่300ได้ต่อไปซื้อที่300ได้โอเคผมขึ้นผมขึ้นเลยผมขึ้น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  ผมยัดเลยผมยัดเงินผมยัดเงิน ผมยัดเงินครับ ไปยัดเงินละยัดเงินละดูกันดิ ดูกันดิรอบนี้มาดีกว่าเมื่อกี้ป่ะเฮ้ยแต่รอบเมื่อกี้มาดีนะ แต่ถ้าจะดีกว่านี้คือต้องปลดล็อก2ฝั่งเลยท่านผู้ชมแล้วเมกะเวออกเยอะๆอันนี้คือแบบเปอร์เซ็นต์แตกสูง โอเค ดอกนี้คูณไปเลย ซื้อที่300ไม่ต้องมีอะไรแจมๆออกมาไม่ใช่แบบเกลือๆนะฮะ ถ้าเหลือ90 บาททีนี้แบบยากแล้วนะ ปลดล็อกช่องโอเคสวย มีช่องให้เล่นเพิ่มอีกแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องครับ เพิ่มช่องไปเพิ่มช่องไป ปังปังปัง ปังปังปังหน่อยปังปังปังหน่อย ปึ้ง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 เยี่ยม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  very good very good very good โห99 บาท99 บาทนี่ซื้อไม่ได้นะอีหนู เพิ่มเมกะเวไปเพิ่มช่องเพิ่มช่อง เพิ่มช่องนี่ถ้ามา4ช่องนี้หมดเลยนะโอ้โหแล้วมาแบบเยอะๆนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าแตกยับอะ เฮ้ย จะเกลือจริงเหรอ โอ้โหนึกว่าจะเกลือแล้วใจหายใจคว่ำ ซื้อ300ซื้อ300ไม่แตกนี่ใจหายใจคว่ำเลยนะ โอเค โอ้ยยัดเงินลงไป ยัดเงินลงไปโอเค126ขยายช่องอีก <laughs> เฮ้ยมันขยายช่องเพิ่มมันขยายช่องเพิ่มมันขยายช่องเพิ่ม ขยายช่องเพิ่มแล้ว แตกอย่างน้อยก็แตกหน่อยแตกหน่อย มาให้เยอะกว่านี้มาให้โอ้นั่นแหละปลดล็อกทุกช่องครับอันนี้ ปลดล็อกทุกช่องครับเพื่อนๆโอ้โหมาดิ ปลดล็อกทุกช่องขนาดนี้มันต้องมาเยอะกว่านี้แล้วผมว่ามันต้องแตกยับยับกว่านี้ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบยังจบไม่ได้นะ ยังจบไม่ได้ yes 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 คูณ2เปรี้ยงไปดอกนี้นั่นแหละที่พี่ต้องการอีหนูทั้งหมด441 บาท อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบนั่นแหละอย่าเพิ่งให้มันจบ ไม่คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5มาอีกได้นะ มาอีกได้นะตัวคูณอะขยายช่องไปเมกะเวเพิ่มไป นั่นแหละนั่นแหละสวยเพิ่มช่องไปอีก สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยท่านผู้ชมสวยสวยสวยเลย สวย513 531 บาทเฮ้ยหน้านี้แตกยับว่ะ แต่ผมว่าผมก็ขาดทุนอยู่ดีนะผมเอามา1,000 <laughs> ผมเอามา1,000อะ โอ้แล้วมันแตกแล้วอะ มันแตกขนาดนี้แล้วอะ ผมว่ามันไม่ให้ผมแล้วล่ะ เฮ้ยช่องจะตันแล้วนั่นอะ ยัดเงินทั้งหมดลงไปเลยปึ้ง 1,113 บาทท่านผู้ชมคูณ3แถวนี้โอ้โหดอกนี้ จำหนับ 1,400ยัดตังตรงนี้ลงไปอีกปึ้ง โอ้โห 2,300มาเอาโอ้ยเอาอีกแล้วแถวนี้2,400โอ้โห 2,500เฮ้ยฟีเจอร์โผล่เยอะมาก เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะโอ้ยวันนี้มันวันของเฮียเป็ดท่านผู้ชมโอ้โหมาแบบ สุดๆอะมาแบบสุดอะสุด sensational 2,500 กำไร 1,500 ท่านผู้ชม วู้ เรียบร้อย chilli heat เปิดทุกช่องเหลือแค่3ช่องครับน้องๆโอ้โหมาจริง โอเคสำหรับคลิปนี้ผมพอแค่นี้เลยนะฮะ โอ้เรียบร้อยแตก นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ โอ้ bet 3 บาทก็แตก 2,500 ได้ <laughs> แต่ลุ้นมาก โอเคครับผมนะอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Make it clap.